<laughs> หมูชวนแม่อีก ไปแล้ว รถโรงเรียนไปแล้ว <laughs> ภาพสวยมาก ภาพสวยมาก เดี๋ยวสิเอากลับเข้าไปอยู่บ่อนนอนแล้ว เพราะว่า <laughs> อันนี้ <laughs> มีความหวัง หมูว่ามีความหวัง หมูเห็นอาบัง มีความหวังว่าสิได้แล่นอีก มีความหวัง พอเถอะหมูเอ้ย พอ ฮะ อะไรนะ คือลุงเดียบอก หมูเหมือนความหวังพังทลาย ทำไมลูก ไป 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 ไปกับแม่ไหม ไปกับแม่ไหม ไป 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 ไปกับแม่ไหม <laughs> บ่สน <laughs> บ่สน บ่สน บ่เชื่อ เป็นไปไม่ได้ แม่จะพาวิ่งสองรอบขนาดนี้ บอกตรงๆ ว่าตอนนี้อากาศเย็นมาก เดี๋ยวจะเอาไอ้หมูเข้าไปอยู่ในซุ้มของเราแล้ว อากาศเย็นค่ะ คือจั่งตอนที่พาแล่นไปเข้าห้องน้ำนะ เมื่อกี้เนี่ย บ่ได้เย็นขนาดนี้นะคะ อุณหภูมิเปลี่ยนแปลงรวดเร็วแบบนี้ระวังสุขภาพด้วยนะคะ FC ดูแลสุขภาพเจ้าของนำค่ะ บางคนก็ต้องตื่นแต่เช้าเพื่อค้าขายนะคะ เฮ็ดของขาย สู้ๆ เด้อค่ะ รักษาสุขภาพ คือตอนกลางเว็นฮ้อน ฮ้อน ฮ้อนจนแบบบ่สามารถอยู่ในแดดได้ ประมาณแค่ย่างผ่านซื่อๆ เราก็ฮ้อนแบบแสบแบบไหม้อะนะคะ อะไร อิหยัง ไปบ่ <laughs> หมูเอ้ย เป็นความสุขเล็กๆ น้อยๆ ค่ะ ที่เราสามารถหาได้อยู่รอบๆ ตัวเรานะคะ ความสุขของป้านางก็บ่ต้องอิหยังหลายนะคะ ไม่ต้องเยอะ ไม่ต้องเยอะ ความสุขของป้านาง <laughs> แนมอาบังเด้ แนมอาบัง เฮ้ย มีความหวังว่าจะได้วิ่งไหม เพราะปกติอาบังมา อาบังสิพาแล่น คือตอนนี้บ่าวโทนอาการไม่สบายต่อเนื่องตั้งแต่เบิ่งหมอลำวันที่ 12 แล้วค่ะ อ้วนแต่ว่าบ่แข็งแรงค่ะ ไจแอนท์มันอ้วนแต่มันบ่แข็งแรง มันไข้แปดเทื่อ เฮาบ่ทันไข้จักเทื่อจั่งซี้นะ คือมีความหวังไหมอะ แนมอาบังนะคะ ยืนเว้าอยู่หั่นละ บ่พาแล่นจักเทื่อนะ มีความหวังนะ เห็นอาบังตื่นมาเนี่ยค่ะ ขอบคุณ FC ที่เมนแทบจะทุกคอมเมนต์เลยนะคะ เป็นกำลังใจให้ทีมหลังบ้าน มันชื่นใจมากๆ เลยค่ะ เอาเว้าจากใจจริง คือเป็นคอมเมนต์ที่คนอ่านแล้วก็ยิ้มแล้วก็มีความสุข ชื่นใจตามนะคะ ชื่นใจ แค่ท่านกดมาเว้าว่ากำลังใจนะ บางทีก็ให้หัวใจมาอะไรเงี้ยนะคะ มาอีกคันแล้ว รถบัสแฟนฉัน เราก็จะเห็นทุกวัน บรรยากาศยามมื้อเช้า ก็จะเห็นทุกวันค่ะ คือไอ้หมูบอก เอานิดเดียวแบบไม่ต้องเยอะ ก็คือเป็นความรู้สึกที่แบบว่า พ่อๆ แม่ๆ เป็นอะไร เป็นอิหยัง เขาสิได้แล่นบ่นี่ เอาแค่พอหอมปากหอมคอ พอดีพองามลูก บ่ต้องแล่นหลายเจ้าของนะ เอาแค่มื้อละแปดรอบพอ แล่นกลับไปกลับมากลับไปกลับมากลับไปกลับมาอยู่หน้าบ้าน <laughs> แปดรอบค่ะ พบพ้ออีหล่าอยู่อำเภอสังคมนะคะ มื้อนี้หนองคาย พรุ่งนี้วันเดินทางก่อนเข้ากรุง ไปทางพุ้นพุ้นล่ะค่ะ สมุทรสาครค่ะ เบิ่งติล่ะ ลมยามมื้อเช้าเนี่ย แล้วก็เย็นด้วยนะคะ ลมพัดความเย็นมาด้วยค่ะ ตอนทีมรถตู้อยู่นะ บ่ได้แม่นอากาศจั่งซี้เด้ เราได้ ตอนแรกป้านางนึกว่า มาแล้ว ขวัญใจ ขวัญใจไอ้หมู ย่านี่นะคะ ย่านี่ อีหล่าสิเอิ้น อีหล่าสิเอิ้นย่านี่กับแม่น้อยนะคะ เนี่ยค่ะ ขวัญใจไอ้หมู <laughs> สบายติเนาะ ขายงัว ขายงัวแล้วก็
ขายงัว
บ่เมื่อยบ่ยาก
บ่ แต่ว่าโอนเงินให้มัน 500 ลูกมันเข้าโรงพยาบาลมัน
บ่
เออ หมู่เฮ็ดงานนำกันแต่กี้
อ๋อ
โตนมัน
อ๋อ โอเค
วันที่สาม
ยังไม่ตื่นเลยจ้า
พักผ่อน
เออ เอากะน่านอน นอน นอนรวบยอด
แม่น
ชดเชย
ได้นอนหลายมื้ออยู่ดอก
แม่น
สิโง่มา
นอนชดเชย
ใช่
เงียบเลย เห็นเจ้าแล้วเงียบเลย
ว่าไงลูก อ่ะ มาดู
แอร์เย็นเพิ่ง
ลมมาเย็นหนาวเว้ย
มันสิมีฝนบ่จ๊ะวะ มันแม่นบ่
มันเดือน 3 ออกมาเนี่ย
แม่นบ่
เดือน 3
ตกห่ำดอกบักม่วงเนาะ
แม่น
เดี๋ยวรอดูกัน
เดี๋ยวหญ้าก็จะชุ่มชื้น เดี๋ยวก็ทำนาอีกแล้ว เอ้ย เฮ็ดไปเบิ่ง
<laughs> ชีวิตชาวนา
ชีวิตชาวนา
วนเวียนอยู่แบบเนี้ย
คือกันกับชีวิตหมอลำไปตลอดตลอด เออ
<coughs> ชีวิตหมอลำข้อยว่าลำบากเลย
ลำบากแฮงเด้อ อย่างเพิ่นสู้ได้นี่ มันคือแต่เฮาดอกบอกว่าเอเลย
ลำบาก นั่งรถก็บ่แฮงแล้ว
สิไปเนาะ โอ้
ถ้าเฮา สมมุติเฮาไปเที่ยวอันต่างจังหวัด ไปเที่ยวข้ามมื้อเนาะ มื้อสองมื้อจังซี้นะ กลับมานี่เหงาเลยเด้
แม่น หนีไปว่าซั่นเนาะ
หนีไป แล้วก็แต่ละที่บางที่ก็ไม่มีห้องน้ำ ห้องน้ำไม่สะดวก เรื่อง
บ้านเฮามื้อนั้นพลาดอย่างแฮง ลุงจ่มขนาด
บ่
ลุงสิเฮ็ด ยืมจักปานใดสิให้ซ่างหัวมันเถาะ ทำบุญนำมันไป แต่มันบ่ให้ก็ได้ เท่านั้นตั๊วเนาะ
แม่นจ้ะ หมู่ไผ หมู่เจ้า
หมู่เฮ็ดงานนำกันแต่โดนๆ พุ้น
บ่
แต่กี้ก็เคยอาศัยเขาคือกัน
เอาแต่ดาก เอาแต่ดากให้เบิ่ง บักอ้วน เบิ่งค่ะ เย็นมากๆ เลย อากาศเย็น จะเอาบักหมูเข้าซุ้มก่อน จะเอามันเข้าซุ้มก่อน ส่องเบิ่งเขา เพิ่นถืกกัน เจนี่ลาวฮัก ลาวฮักหมาน้อยค่ะ บักหมูก็เลย <laughs> เบิ่งหน้า ตอนโดนดุน่ารักมากนะ เวลาเพิ่นทำผิดแบบเฮาฮู้ว่าแม่ฮ้ายนะ แม่โมโหนี่ น่ารัก ก็ทำท่าฮ้าย แกล้งฮ้ายเพิ่น แกล้งดุนะคะ เมื่อกี้บ่ฮู้ว่าป้านางเว้าฮอดตอนใด ก็ให้กำลังใจกัน คำที่พูดทุกๆ คลิปก็คือให้กำลังใจกันนะคะ ฮักกัน ฮักกัน แพงกัน ให้กำลังใจกัน เบิ่งลูกชาย เบิ่งลูกชาย แม่จะพาวิ่งไหม ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุข คิดหยังบ่ออกก็อย่าเป็นคือผู้ลางคนนี่ อันนี้แฮ่นไม้ไผ่ค่ะ แฮ่นไม้ไผ่ แฮ่นไม้ไผ่ต้องตี แข้วแฮงเหี้ยนๆ แข้วแฮงเหี้ยนๆ โอ้ แฮ่นไม้ไผ่ว่าซั่น ซ่างเป็น จะเว้าอิหยังให้มันเข้าเรื่องเข้าราวแหน่ก็เฮ็ดให้เหมือนอยู่เลย มาแฮ่นไม้ไผ่ เอาอีก เอาอีก เดี๋ยวจัดการ เก็บไปยำเขา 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 <laughs> พอแล้วค่ะ เดี๋ยวจัดการให้หมู สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนค่ะ เอาหน้าปก เอาหน้าปก <laughs> หนีซ้ำ เราต้องให้เขานะคะ เขาช่วยเราทำงาน หมูช่วยแม่ทำงานนะคะ ซอยแม่ ซอยลุงเดียเฮ็ดงาน เป็นคอนเทนต์ให้พ่อให้แม่ <laughs> เอาอีกแล้ว หันไปเทื่อใด เป็นคอนเทนต์ให้พ่อให้แม่ได้ถ่าย น้องก็สมควรที่จะได้กินอาหารดีๆ ใส่เสื้อผ้าดีๆ ค่ะ นะคะ เนี่ยค่ะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ให้กำลังใจทีมหลังบ้านก็คือบ่ข้ามโฆษณานะคะ เบิ่งโฆษณาให้ป้านางนำ ป้านางทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ป้าวันก็อยู่นะคะ ป้าวัน ป้าวันทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งอีกช่องหนึ่ง แล้วก็ลุงเดียค่ะ ทีมหลังบ้าน พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวจะลงคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆ ค่ะ ความเคลื่อนไหวในบ้านอีหล่า สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนจ้ะ สวัสดีค่ะ